TikTok บัญชีที่เราใช้อยู่ดีขึ้นแค่ทำตามนี้ ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปแก้ปัญหาให้ TikTok เราดีขึ้น ให้เราทำดังต่อไปนี้ก่อนเลย ไปที่ TikTok แตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเรามุมขวาบน แล้วไปที่ขีด 3 ขีด ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่เพิ่มพื้นที่ว่าง ให้เรามากดตรงนี้ครับ Cache กดล้าง กดยืนยันครับ ล้าง ให้เป็นศูนย์แบบนี้เมื่อได้ตามนี้แล้วกดปัดออกไปเลย หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปที่ Play Store แล้วแตะไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวา ไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ เลือกอัปเดตทั้งหมด กดดูรายละเอียด ในนี้จะเป็นแอปต่างๆ ที่อยู่ในมือถือเราเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่ ดังนั้นเราจะต้องทำให้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมา เคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วก็ถึงทราบด้วยนะครับ